มันดูเหมือนไม่หลับอ่ะอยากเปิดเป็นร้านกาแฟ 24 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีคนเข้าออกตลอดเวลาแล้วก็ มีแบบว่าเครื่องเขาเรียกว่ามีอินเทอร์เน็ตให้มีอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆแต่ไม่ใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้มีอะไรมาฝากแฟนๆกับผู้หญิงที่มาในงานนี้คะ
ก็นี่แหละค่ะวันนี้นะคะก็นอกจากจะมีบูธของแอร์นะคะก็คือเป็นบูธของคัพเค้กแล้วค่ะก็จะมีบูธของพี่ก้อย Saturday Seiko ด้วยก็คือพี่ก้อยเนี่ยก็จะมาทำเหมือนเขาเนี่ยเป็นคนชอบประดิษฐ์ประดอยอยู่แล้วอย่างที่เรารู้กันวันนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นความฝันของเขาก็คือมาแชร์กันแล้วยังมีน้องๆมหาลัยอีกหลายๆคนด้วยค่ะวันนี้ก็มาแชร์กันก็อยากให้มากันเยอะๆนะเพราะว่างานนี้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ
ให้ฝากถึงสาวๆที่มีความฝันนะคะ แล้วก็ยังไม่กล้าแสดงออกมา ให้เป็นกำลังใจให้เขาแสดงความฝันของเขาออกมาค่ะ
ได้ค่ะแอนนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะสำหรับคนไหนที่กำลังฝันว่าอยากจะเป็นอะไรนะคะอยากจะเป็นนักร้องอยากจะเป็นศิลปินดาราอย่างเงี้ยส่วนมากจะเจอซะเยอะนะคะยังไงก็อยากให้ลองทำตามความฝันดูแล้วกันมันไม่มีอะไรที่ผิดอะค่ะก็ลองทำไปดูอย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าทางนั้นมันใช่ทางของเราหรือเปล่าถ้ามันไม่ใช่ก็แค่เปลี่ยนบางทีเนี่ยบางคนกลัวว่าเอ๊ะมันจะกลัวว่ามันจะผิดพลาดหรือกลัวว่ามันจะไม่ดีแต่ว่าแอนจะบอกว่าอย่าไปกลัวอย่างน้อยเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ดี 100%อย่างที่เราคาดหวังไว้เนี่ยนะคะแต่ว่ามันก็ทำให้เราได้รู้ว่าโอเคถ้าอันนี้ไม่ใช่ทางของเราเราลองเปลี่ยนไปหาทางอื่นที่เราอยากทำดีกว่ายังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนละกันมีความมั่นใจแล้วก็ได้เป็นอย่างที่ตัวเองอยากเป็นละกันค่ะ
ไหนๆมาแล้วสุดท้ายให้ฝากผลงานหน่อยดีกว่าค่ะ
ตอนนี้นะคะก็นอกจาก Strawberry Cheesecake นะคะแอร์ก็ยังมี พิธีกรนะคะรายการสะบัดช่อช่วงสะบัดช่อชวนชิมอะค่ะแล้วก็ยังมีละครที่กำลังถ่ายทำอยู่ก็คือรักสุดปลายฟ้าโอ้โหงานนี้เนี่ยเล่นเป็นแบบว่าชาวเขาชาวดอยด้วย เรียกได้ว่ามันมากๆนี่ที่เห็นว่าผิวสีแทนอย่างเงี้ยที่จริงเนี่ยไปแบบตากแดดมาอะไรเงี้ยหลายๆคนนึกว่าไปทำนาเปล่าเลยแบบว่าไปทำงานค่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ยังมี อีกหนึ่งซิทคอมค่ะเรื่องคู่รักต่างขั้วยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับอีกหนึ่งสาวที่มีความฝันในงานของเราวันนี้นะคะ กับพี่แพรสตรอเบอรี่ชีสเค้กสวัสดีค่ะพี่แพรค่ะ เป็นไงคะงานวันนี้คะพี่แพร
น่ารักมากค่ะ เพราะว่าเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเห็นเลยนะคะว่าสาวๆแต่ละคนเนี่ยมีความฝันที่แตกต่างกัน แล้วงานนี้เนี่ยก็จัดมุมต่างๆ ให้เข้ากับความฝันของแต่ละคนด้วยค่ะ
คือทำไมถึงเลือก
แล้วพี่แพรมีความฝันอะไรในตัวเองหรือเปล่าคะที่อยากจะจุดประกายตอนนี้ความฝันในตัวของพี่แพรค่ะ
โอ้แพรมีความฝันหลายอย่างมากค่ะ มีความฝันแบบใกล้ๆ กับความฝันระยะยาว ถ้าความฝันใกล้ๆนะคะ ก็อยากจะทำหน้าที่ตรงนี้การเป็นพิธีกรให้ดีที่สุด แล้วก็มี คนติดตามผลงานของเราค่ะนี่ก็คือเป็นหนึ่งในความฝันและส่วนความฝันระยะไกลคืออยากมีไร่เป็นของตัวเองอ่ะ
ทำไมถึงมีความฝันนั้นน่ะรู้สึกว่าของบางอย่างเนี่ยเราชอบแต่เราไม่รู้จะหาซื้อที่ไหนเพราะฉะนั้นเราก็ทำมันเอง
ไล่อะไรโอย
อยากทำไร่เห็ด
ทำไมถึงเป็นไร่เห็ดทำไมถึงต้องเป็นไร่เห็ด
บางคนก็รู้สึกว่าทำไมสิ่งที่ฉันอยากได้มันไม่มีวะ
คือแพรเป็นคนชอบกินเห็ดมากแล้วก็รู้สึกว่าการปลูกเห็ดมันไม่ได้ยากเลย
ก็ทำไมไม่ทำเองล่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยแบบครั้งหนึ่งถ้าสมมติว่าเหมือนบั้นปลายชีวิตมีโอกาสเนี่ยก็อยากจะมีไร่ของตัวเองทำแบบ
ได้ แต่มันจะบดบังความสวยของโอปอไปนิดนึงนะ มันใหญ่ไปนิดนึง
ปลูกผักปลูกสวนเหมือนทำเป็นเศรษฐกิจพอเพียงภายในที่แบบสามารถเลี้ยงดูกินเองได้แค่นั้นก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องติดแล้วเหมือนตัว ที่แบบว่าดูแล้วแบบว่าอะไรพอดีน่ารักน่ารัก
ให้พี่แพรฝากถึงสาวๆหรือว่าใครก็ตามนะคะที่กำลังมีความฝันอยู่ตอนนี้แต่ยังไม่กล้าจุดชนวนความฝันของตัวเองนะคะฝากให้เขาหน่อยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้เขาค่ะ
มาที่นี่มาที่ร้านของพี่ก้อย ก็มานั่งประดิษฐ์ประดอยทำกับพี่ก้อยด้วยได้ไหมคะพี่ก้อยได้เลยค่ะจริงๆใครที่แถวๆนี้นะคะอยากมาก็ลองมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวมี
ก็ตอนนี้นะคะอยากจะฝากถึงสาวๆแต่ละคนถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณมีความฝันแล้วนะคะอยากจะให้ก้าวออกมาจากจุดที่ยืนอยู่ค่ะแค่เรารู้ว่าเรามีความฝันแค่นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จอย่างมากแล้วนะคะ
คือจะมีน้องๆทำกันอยู่เต็มไปหมดก็คืออยากทำอะไรเนี่ยทำได้เลยตามความชอบใจบางคนแฝงตัวมา บางคนจริงๆต้องมาทำข่าว ก็จะงามอยู่นะ
เพราะว่ามีอีกหลายคนเนี่ยยังไม่รู้ว่าความฝันของตัวเองคืออะไร
ในงานแต่งงานของน้อง
ดังนั้นเมื่อคุณประสบความสำเร็จขนาดนี้แล้วเนี่ยลองก้าวออกจากจุดที่ยืนอยู่
ก็จะงามอยู่
มันไม่ยากค่ะ ขอแค่ให้กล้าแค่นั้นพอและแพรเชื่อว่าความฝันเนี่ยมันจะกลายเป็นจริงได้
นันทนาตัวเองหนูจองอันนี้เดี๋ยวหนูมาเล่นด้วยนะพี่ก้อยค่ะ ถ้าอยาก
วันหนึ่งค่ะ
ในงานนี้นะคะ หม่อมราชวงศ์ทาคุมิเทรากาวะ กรรมการผู้จัดการบริษัทยูนิชามประเทศไทยจำกัด ผู้ผลิตผ้าอนามัยโซฟี ยังได้เป็นประธานกล่าวเปิดงานกิจกรรมในครั้งนี้ และไฮไลท์ที่สำคัญของงานนี้นะคะคุณผู้ชม ถ้าไม่กล่าวถึงก็คงจะไม่ได้ เพราะเรามีอีกหนึ่งสาวพรีเซนเตอร์ที่มากความฝันที่พร้อมจะจุดประกายให้คุณสาวๆนะคะ ได้เป็นแบบอย่างกัน นั่นก็คือสาวแพนเค้กเขมนิจจามิกร นางเอกแถวหน้าของเมืองไทย ในฐานะพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์โซฟี เธอก็ยังมาร่วมแชร์ความฝันที่มีอยู่ในตัวเธอกับการเป็นช่างภาพอีกด้วยล่ะค่ะ
พรีเซนเตอร์สาวสวยของเรา ถามว่ามีความฝันจะทำอะไรวันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มา จริงๆแล้วอยากถ่ายภาพค่ะ
อยากเป็นช่างภาพ
อยากเป็นช่างภาพ
เป็นแรงบันดาลใจในการที่ให้เรามีแรงผลักดันในการทำสิ่งต่างๆ
ค่ะ
มากยิ่งขึ้นและถ้าเกิดว่าใครมีความฝันอยากที่จะทำอะไรเนี่ยลองเปิดโอกาสตรงนั้นดู ลองทำดูแล้วก็มั่นใจที่จะทำดูแพนเชื่อว่าเราทำได้ และความโชคดีอีกหนึ่งอย่างสำหรับปัจจุบันนี้ก็คือว่าเรามีเวทีที่สามารถเปิดรับและให้โอกาสเด็กๆ เยอะมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ใครที่วาดภาพถ่ายภาพ ประกวดนางแบบหรือว่าด้านวิชาการต่างๆเนี่ยมันเปิดรองรับเราเยอะแยะมากมายนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วแพนเชื่อว่าถ้ามีโอกาสแล้วเนี่ยก็ลองทำดู มันคงไม่ยากเกินความสามารถของเราค่ะ
เท่านี้ยังไม่พอหรอกค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าทางโซฟีเขาได้จัดหนักจัดเต็มให้กับคุณสาวๆนะคะ ด้วยมินิคอนเสิร์ตจากนักร้องสาวน้ำชาชีรณัฐ
ให้ใจ รักเธอต้องทำอะไรต้องเดินห่างกันงุกงิกซึ่งกันและกันไม่สนสายตาใคร ซึ่งฉันไม่เข้าใจ
และยังตบท้ายด้วยการเดินแบบมินิแฟชั่นโชว์ในชุดพิเศษกับคอนเซปต์ที่มีอยู่ว่า Shine Your Dream Mix and Match by Manchu นำทีมโดยนางเอกสาวของเราค่ะ แพนเค้กเขมนิจ สามาริสาแอนนิต้า และเซเลบนางแบบสาวไม่ว่าจะเป็น สิพิษินี แปมทยมน เมปาริดา และแอมสุธิการค่ะ
เป็นไงบ้างคะตอนนี้ได้ข่าวว่าเสาร์นี้คอนเสิร์ตซุปตาร์ on stage แล้วใช่ไหมเอ่ย
ใช่แล้วค่ะ ก็ใกล้กันมาทุกทีแล้วค่ะ
เต็มที่ไหมคะ
ก็เต็มที่ค่ะ
มีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆบ้างคะ
มีแน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวไปเจอกันบนเวทีแล้วกันค่ะ
อืมนะคะแล้วเป็นยังไงคะกับพี่เป้ตอนนี้
ก็เดี๋ยวไปดูบนเวทีแล้วกันค่ะ
ค่ะนะคะมีอะไรเซอร์ไพรส์กันและกันหรือเปล่าบนเวทีค่ะ
ก็ต้องเป็นเซอร์ไพรส์ของคุณผู้ชมมากกว่าค่ะ แต่ว่ารับรองว่าในงานนี้เรา มีเซอร์ไพรส์เยอะแยะมากมายจากทีมนักแสดงนะคะ แล้วก็ศิลปินนักร้องนะคะ เยอะแยะมากมายก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันค่ะ
ละครนางฟ้ามาเฟียไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้
ก็ถ่ายไปได้พอสมควรแล้วค่ะ
ค่ะเออตอนนี้นะคะละครยังไม่ on ได้ข่าวว่ากระแสบทสวีทแรงมากรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็มันก็เป็นกระแสของละครนะคะยังไงก็เรายังมีฉากอื่นๆที่มันสนุกแล้วก็น่าติดตามนอกเหนือจากฉากนี้เช่นกันนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันค่ะ
เป็นไงคะมางานวันนี้ค่ะ
สนุกมากค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ได้มาแชร์ความฝันร่วมกัน แล้วก็ได้มาแสดงความฝันของตัวเองนะคะ ก็เชิญชวนดีกว่าว่าสาวๆที่มีความฝันนะคะ ก็มาร่วมโครงการดีๆแบบนี้กันได้ หรือใครมีความฝันของตัวเองก็ทำให้เป็นจริงได้นะคะ ก็ เชิญชวนทุกคนแล้วกันค่ะ
ฝากผลงานหน่อยค่ะ
ก็ตอนนี้มีละครเรื่องนางฟ้ากับมาเฟียนะคะ ก็ไม่นานเกินรอคงได้ชมกัน แล้วก็อย่าลืมนะคะ ว่าเราทุกคนมีความฝันอย่าลืมทำฝันของเรานั้นให้เป็นจริงด้วยตัวเราเองค่ะ
เห็นบอกว่าไปโปรโมทละคร
ใช่ค่ะ
จีนมาตอบรับดีมาก
ใช่ค่ะ ดีมากดีมากน่ารักมากคือเราเป็นผลงานแรกเรียกว่าอะไรเป็นละครเรื่องแรกที่ได้ไปโปรโมทต่างประเทศช็อกโกแลตฮาดูดูค่ะ
ช็อกโกแลต อืมค่ะ กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างเห็นแบบแฟนคลับชาวจีนกรี๊ดกร๊าดเยอะมาก
ก็ ดีใจอ่ะคือไม่คิดว่าจะได้ มาขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภาพหลุดออกไปอะค่ะที่เราเดินคู่กับหนุ่มหล่อ
เพื่อนสนิทของชายเองค่ะ เพื่อนสนิทมากๆเลย เพื่อนสนิทค่ะ
เราเห็นภาพหรือยังคะ
เห็นแล้วค่ะตลกมากเพราะว่า <laughs> เพื่อนตกใจมากอะค่ะค่ะ
ตกใจไหมคะ หรือว่างงไหมที่มีแบบมีคนเอาภาพนี้มาเล่นอะไรเงี้ย
ก็ตกใจเหมือนกันเพราะเขาก็ไม่เคยมีเรื่องอะไรอย่างงี้เกิดขึ้นไงจริงๆเราก็ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยไงเพิ่งมาแบบว่าโป๊ะเชะอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ก็ตกใจ
ค่ะ
แล้วก็สักพักแล้วค่ะค่ะ
ยืนยันว่าเป็นแค่เพื่อนเหรอ น้ำชา
แน่นอนค่ะแค่เพื่อนค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมขากับงานอีเวนต์วันนี้นะคะ งาน โซฟีดรีมสิตหวังว่าทุกคนคงเต็มอิ่มกับงานในวันนี้นะคะ แล้วคุณผู้ชมนะคะ คุณผู้หญิงคนไหนที่มีความฝันเป็นของตัวเองนะคะ ยังไม่กล้าจุดประกายออกมาเอ็มเชื่อว่าทุกคนคงได้เห็นนะคะ ตัวอย่างจากสาวๆในวันนี้แล้วนะคะ เอ็มหวังว่าคุณผู้ชมนะคะ คงจะงัดความฝันของคุณออกมาให้ทุกคนได้เห็นสักทีอย่าเก็บเอาไว้ค่ะ เอาละค่ะวันนี้รายการตระเวนเอ็นจอยก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ เอ็มขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคราวต่อไปสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ